ชื่อจริงชื่อสุดารัตชื่อเล่นชื่อนาเดียนี่ตอนเที่ยงแล้วตอเที่ยงก็ไม่ค่อยไปชอบไปกินโรงอาหารเพราะว่า,า,าเพื่อนผู้ชายชอบมอง<ค> <beispielsweise> ก็เลยก็เลยต้องหอบไปโตมากินเอง <c oughs> มีเพื่อนสน,น,นิทคนนึงชื่อวีทเขาก็ แต่ก็ไม่มีเพื่อนผู้หญิงก็มาคบกับ,แบบเราอ่ะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันแต่เราก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนสนิทเขาหรอกเพราะว่าเราเลือกชายไ,<อ>ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็จะมาหรือยังเขาชื่อวิทเรด ซือมาหลายคู่แล้วหายเลยตั้งแต่ซื้อคู่นี้มาไม่หายเลยถามจริงๆเราถามพี่จริงๆเหรออะไรอะ่ะปล่อยเราปะเนี่ยปล่อยอะไรอะ่ะก็ดูงเกงสิเพราะเราเราก็เปอย่างนี้เราตัวตนไปอย่างนี้อ่ะข้างบนนํ้เรียบร้อยยืนขึ้นสิ เดี๋ยวเรายืนเรก็ต้องลำบากทีดูสิกางเกงอ่ะไม่รู้ว่าหมาขันแลหนูแท้ก็กัดจากบ้านแล้วเอาไปตากไปถึงไว้ไงไม่ได้ซักไงหมาก็เอาไปแท้เด็กวัดเหออโอ้ยยานอย่างนี้เด็กคือสีมั้ง เอาใสยข้าวบูดต้นบ่าของพระเนาะเออสงสารเนาะนี่ตะเข็บอะไรนะชื่ออะไรออสุดารัตน์บุตรพรมหรอชื่อนาเดียอะไรนะนาเดียเนื่องอาทิตย์มี่เจ็ดกลางของเด้อนไหมใช่วันจันทร์วันจันทร์วันอังคารแคทเธอรีเหรอเออวันอาทิตย์ วันมาไม่รวันจันทร์ก่อนนะวันอทิตอ่ะวันอาทิตย์ทเสดิเธอเธออยาให้เรายิ้มบ่อยดิทีเสดอเออเดี๋ย้เราท่องใ้เธอฟังได้สันเดิวันอาทิตย์มันเดิ จา้ آ, า RAT RAT R A T ลาดแล็ด <อ please. S 1> แล็ดล็ด RAT แล็ดแปลว่าผมไม่ต้องแปลหรอกอ หนูเอาหรอจิงงหรอหนูเอาหนูห hmm. น no. oh, no. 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 ูไ no. ม mm ่ไ hmm. ม um. uh, oh. eh. no. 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 ่ไกีนเมาหรอไม่ใช่ไม่กีหรอหนูบ้านี่ภาษาอังกฤษไม่กี่เมาเอาไม่ใช่และแปลว่าหนูแล t แปลว่าหนู B a T B S T B